สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาสาธิตการขัดเงาทองเหลือง โดยวัตถุดิบทั้งหมดนี้สามารถหาได้ง่ายๆภายในบ้านของเราเอง เดี๋ยวเราจะมาขัดเปรียบเทียบกันด้วยครีมขัดอเนกประสงค์ Unipol เริ่มต้นที่มะนาว หั่นมะนาวเป็นซีก นำมาขัดถูที่ตัวชิ้นงาน หรือใครจะใช้เป็นน้ำมะนาว แล้วนำผ้ามาจุ่มเช็ดก็ได้เช่นกันค่ะ ขัดให้ทั่วบริเวณพื้นผิวที่ต้องการ จะเริ่มเห็นความผ่องใสขึ้น แล้วเช็ดถูด้วยผ้าสะอาด ต่อไปเป็นมะกรูดค่ะ หั่นเป็นซีกเช่นเดียวกัน ถูให้ทั่วบริเวณที่ต้องการค่ะ เหมือนว่าผลลัพธ์จากการขัดด้วยมะกรูดจะเห็นได้ชัดมาก ผิวชิ้นงานทองเหลือง ผ่องขึ้น คราบสกปรกจางลง เมื่อเช็ดออกด้วยผ้าสะอาด ยิ่งเห็นได้ชัดว่าผิวชิ้นงานใหม่ขึ้นจริงๆค่ะ ต่อไปเป็นมะขามเปียก ก่อนที่จะนำมาขัด นำมะขามเปียกผสมกับน้ำเล็กน้อย ให้มีลักษณะเป็นเนื้อครีม จะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นก็นำมาขัดถูให้ทั่วบริเวณที่ต้องการ แล้วเช็ดออกด้วยผ้าสะอาด ผลลัพธ์ที่ได้คือ มีความเงาใส ดูสะอาดขึ้น คล้ายๆกับการขัดด้วยมะกรูดเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ ต่อไปเป็นน้ำมะนาวผสมด้วยเบกกิ้งโซดา ย้ำนะคะว่าเป็นเบกกิ้งโซดา ไม่ใช่โซดาไฟค่ะ นำน้ำมะนาวผสมด้วยเบกกิ้งโซดา ด้วยสัดส่วนเท่าๆกัน จากนั้นก็นำส่วนผสมมาขัดถูที่ชิ้นงานให้ทั่ว จะเห็นได้ว่าผิวชิ้นงานดูเงาขึ้นมาเลยค่ะ แต่คราบสกปรกที่ฝังแน่นนั้นอาจจะไม่ได้ออกมากเท่าที่ควร ต่อไปขัดด้วยสบู่เหลว ผสมน้ำลงไปเล็กน้อย จากนั้นนำมาถูให้ทั่วบริเวณชิ้นงาน ผลลัพธ์ที่ได้คือชิ้นงานดูสะอาดขึ้น แต่ผิวไม่ได้ผ่องหรือเงามากเท่ากับวัตถุดิบชนิดอื่นๆ ที่มีความเป็นกรด เช่นมะนาว มะกรูด หรือมะขามเปียกค่ะ สุดท้ายเราจะมาขัดทองเหลืองด้วยครีมขัดอเนกประสงค์ Unipol กันค่ะ โดยครั้งนี้เราได้เลือกใช้ชิ้นงานทองเหลือง ชิ้นที่เก่าและมีคราบฝังแน่นมากที่สุด เพื่อที่จะได้เห็นประสิทธิภาพและผลลัพธ์ที่ชัดเจนจากการขัดด้วยครีมขัดอเนกประสงค์ Unipol วิธีการใช้งาน บีบและป้ายครีมให้ทั่วบริเวณชิ้นงานที่ต้องการขัด และใช้ผ้าสะอาดในการขัดถูชิ้นงาน ผลลัพธ์ที่ได้คือ ชิ้นงานทองเหลืองที่มีความเก่าเก็บมากๆ กลับมาสวย เงางาม ดูสะอาดสะอ้านอีกครั้งอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เพราะครีมขัด Unipol มีคุณสมบัติในการขัดทำความสะอาดชิ้นงานโลหะทุกชนิด ให้กลับมาเงางามเหมือนใหม่อีกครั้ง และสามารถสั่งซื้อสินค้ากับเราได้ทุกช่องทางของ Kingsbrite ค่ะ